จานนี้จะเป็นยำยอดมะขามแคบหมูนะคะ อร่อยมากๆ แล้วก็ทำง่ายๆด้วย หน้านี้ยอดมะขามเยอะ เราเอามาทำกัน เริ่มต้นล้าง <coughs> ยอดมะขามนะคะ ให้สะเด็ดน้ำให้แห้งสนิทเลย เนาะ แล้วเราก็ปอก หอมแดงกระเทียมนะคะ แล้วก็ข่าจำนวนเท่าๆกัน นะ ดูกองให้มันเท่าๆกัน แล้วก็ใส่ด้วยพริกแห้งนะคะ กบเอาลงไปคั่วนะ เอาข่าหอมแดงกระเทียมลงไปคั่วก่อน เสร็จแล้วพอ เริ่ม <coughs> สุกนิดๆ เราก็จะใส่พริกลงไป แล้วมันก็จะสุกพอดีกันนะคะ เอาชุดนี้มาตำ พอตำเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ กบจะมีกุ้งแห้งฝอยนะในนี้ คือจริงๆมันต้องใส่ กะปิแหละ แต่ก็ไม่มีกะปิ นี่มีกุ้งแห้งฝอย ใช้ทดแทนกะปิ มันจะได้มีความหอมหอมเค็มๆนะคะ ก็เอาไปแช่น้ำรินให้แห้ง เราก็จะโขลก น้องแคบหมู เนาะ ก็เสร็จแล้วเราก็จะยำรวมกันใช้ยอดมะขาม แคบหมูนะคะ กุ้งแห้ง มะเขือเทศนะ มะเขือเทศที่ผมใช้เป็นมะเขือเทศราชินีนะคะ กุ้งฝอยที่เราล้างน้ำลวกไว้ แล้วก็พริกเมื่อกี้เราก็เอาไปผัดกับน้ำมันนิดนึงให้หอมๆ เคล้าให้เข้ากัน ปิดท้ายโรยด้วยหอมเจียวและถั่วลิสงคั่วบุ อร่อยมากๆเลย ตัวยอดมะขามเขาจะมีความเค็มๆและเปรี้ยวๆ มันๆ นะคะ แล้วก็มีความเค็มของกุ้งแห้งนิดๆ หอมหอมเจียว ถั่วลิสง หอมข่า อร่อยมากๆ ลองดูนะ